ค่ะ พิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ พิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ Attention please, welcome to ศรีสะเกษ Station. Please check your belongings.
สถานีอะไรเนาะเนี่ยอุทุมพรพิสัย สถานีอุทุมพรพิสัยค่ะ ลงมา สถานีบ้านกะลานเล็กๆแต่ก็สวยนะคะ ถึงบ้านแล้ว นั่งรถบโดนพี่น้องชั่วโมงเล็กๆค่ะเพื่อนๆแต่สวยมากเลยค่ะ สวยงามดอกไม้สวยงามตกแต่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปทางสถาน สถานีบ้านกะลานเล็กๆแต่ก็สวยนะคะ ถึงบ้านแล้ว นั่งรถบโดนพี่น้องชั่วโมง แล้วหอดบ้านพัฒนาแล้วพี่น้อง มีรถสวนขบวนสวนกันค่ะ สถานีการรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีสถานีสำโรงทาบนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สถานีสระกำแพงใหญ่ พิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ค่ะ ตัวเกือบสองชั่วโมงเนี่ยแหละแต่เมื่อเสียเวลาก็ชั่วโมงครึ่งพี่น้องรถออกแล้วจ้า การรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดี
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ Attention please, welcome to ศรีสะเกษ Station. Please check your belongings.
สถานีท่าทอง สำโรงทาบนี้อยู่เขตจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสถานีบ้านกะลันอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อนๆ เข้าเขตสุรินทร์แล้วค่ะการรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีสถานีอะไรเนาะเนี่ยอุทุมพรพิสัย สถานีอุทุมพรพิสัยค่ะ ลงมา การรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวยงามดอกไม้สวยงามตกแต่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปทางสถานการรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดี
ขบวนรถถ้าหากจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอเชิญสถานี
ไป ลูกนะคะ สถานีแรก โอ้สวยงามดอกไม้สวยงามตกแต่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปทางสถาน ภาพนี้อยู่เขตจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสถานีบ้านกะลันอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อนๆ เข้าเขตสุรินทร์แล้วค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ Attention please welcome to ศรีสะเกษ Station. Please check your belongings.
ต่อจ้า สถานีต่อไป สวยงามมากค่ะเพื่อนๆสาธุภาพนี้อยู่เขตจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นสถานีบ้านกะลันอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อนๆ เข้าเขตสุรินทร์แล้วค่ะตกแต่งสวยงามมาก
Before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
สะพานสระกำแพงใหญ่ พิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ Attention please welcome to ศรีสะเกษ Station. Please check your belongings.
เล็กๆค่ะเพื่อนๆแต่สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สถานีอะไรเนาะเนี่ยอุทุมพรพิสัย สถานีอุทุมพรพิสัยค่ะ ลงมา โอ้สวยงามดอกไม้สวยงามตกแต่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปทางสถาน สถานีอะไรเนาะเนี่ยอุทุมพรพิสัย สถานีอุทุมพรพิสัยค่ะ ลงมา
สะพานสระกำแพงใหญ่ สะพานสระกำแพงใหญ่ค่ะ สะพานสระกำแพงใหญ่ สะพานสระกำแพงใหญ่ค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ Attention please, welcome to ศรีสะเกษ Station. Please check your belongings.
เล็กๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่บ้านพัฒนา ถึงบ้านแล้วค่ะกลัวเกือบสองชั่วโมงเนี่ยแหละก็มาเสียเวลาก็ชั่วโมงครึ่งพี่น้องรถออกแล้วจ้า โอเค บ๊ายบาย โอ้สวยงามดอกไม้สวยงามตกแต่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปทางสถานการรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีการรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เล็กๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่บ้านพัฒนา ถึงบ้านแล้วค่ะ สถานีบ้านกะลานเล็กๆแต่ก็สวยนะคะ ถึงบ้านแล้ว นั่งรถบโดนพี่น้องชั่วโมง หอดบ้านพัฒนาแล้วพี่น้อง มีรถสวนขบวนสวนกันค่ะ สถานี
ขบวนรถท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
ไป เราพูดว่าเกือบสองชั่วโมงเนี่ยแหละแต่มาเสียเวลาก็ชั่วโมงครึ่งพี่น้องรถออกแล้วจ้า เล็กๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่บ้านพัฒนา ถึงบ้านแล้วค่ะ ต่อจ้า สถานีต่อไป สวยงามมากค่ะเพื่อนๆสาธุสถานีสำโรงทาบนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ว่าเกือบสองชั่วโมงเนี่ยแหละแต่มาเสียเวลาก็ชั่วโมงครึ่งพี่น้องรถออกแล้วจ้า
ค่ะ สถานีสระกำแพงใหญ่